วันนี้เฮาจะมาแก๋งเห็ดถอบใส่ยอดส้มป่อยกั๋นนะเจ้า ล้างเห็ดถอบก่อนนะเจ้า ล้างสักสี่ห้าน้ำจ๋นน้ำใสนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาเอามาซอย เฮาก็ซอยเห็ดถอบเสร็จแล้วนะเจ้า มาตั้งน้ำรอนะเจ้า แล้วเฮาก็มาต๋ำน้ำพริกนะเจ้า ใส่พริกแห้งนะเจ้า ใส่หอมขาว ใส่กะปินะเจ้า เป๋นกะปิกุ้งจืด ใส่ถั่วเน่าแคบนะเจ้า แล้วก็ต๋ำไปสักกำ แล้วก็ใส่หอมแดงตวยก้นไปนะเจ้า ต๋ำหื้อเข้ากั๋นเนาะ น้ำพริกเดือดแล้วนะเจ้า หม้อแก๋งก็เดือดแล้วเนาะ แล้วก็ใส่น้ำพริกลงไป แล้วก็ใส่เห็ดถอบนะเจ้า แล้วเฮาก็มาใส่ยอดส้มป่อยนะเจ้า เอาก้ายอดอ่อน พอครบ 15 นาทีแล้วเฮาก็จะใส่ยอดส้มป่อยนะเจ้า ตั้งต่อไปแหมสัก 5 นาทีนะเจ้า แล้วละเจ้า แก๋งเห็ดถอบใส่ยอดส้มป่อยเจ้า